ปฏิกิริยานะคะที่ออกมาในทำนองไม่ปลื้มจากคุณศิระเจนจาคะสสกทมพรรคพลังประชารัฐนะคะที่มีต่อที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคคนใหม่อย่างคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคเมื่อช่วงวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นท่าทีที่ชัดเจนค่ะเพราะว่ามีรายงานข่าวนะคะว่าพรรคพลังประชารัฐอาจจะมีการเสนอแคนดิเดตนายกเนี่ยด้วยกันถึง3คนและหนึ่งในนั้นก็จะมีชื่อของคุณพีรพันธ์ค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีข่าวนะคะว่าคุณพีรพันธ์เนี่ยจะเข้ามามีบทบาทมีการปรับโครงสร้างภายในพรรคพลังประชารัฐนะคะแน่นอนค่ะว่าท่าทีของคุณศิระเนี่ยที่กระแทกตรงไปที่คุณพีรพันธ์เนี่ยกำลังถูกตั้งข้อสังเกตนะคะว่าจะกลายเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวสร้างความวุ่นวายบานปลายภายในพรรคพลังประชารัฐเนี่ยรอบใหม่ตามมาหรือไม่ล่าสุดยังมีความเคลื่อนไหวนะคะจากกลุ่มของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐนะคะโดยมีการทำโพลสำรวจความเห็นของประชาชนนะคะโดยอ้างว่าเป็นการเช็คเรตติ้งของสสในแต่ละพื้นที่เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเลือกตั้งรอบหน้าแต่กลับพบว่าก็มีสสภายในพรรคพลังประชารัฐนะคะอย่างสสกลุ่มใต้เนี่ยก็ ไม่เห็นด้วยนะคะแล้วก็มีความกังวลเนื่องจากผลโพลที่ทำออกมาเนี่ยสสเนี่ยก็กังวลนะคะว่ารอบหน้าเนี่ย ผลจากการสำรวจจะทำให้ตัวเองเนี่ยไม่ได้รับการเสนอชื่อไม่ ได้สวมเสื้อพรรคพลังประชารัฐลงสมัครเลือกตั้งรอบหน้าหรือไม่นะคะนอกจากนี้เนี่ยก็ยังน่าสนใจค่ะว่า กรรมการสรรหาสสเนี่ยของพรรคพลังประชารัฐส่วนใหญ่ก็เป็นคนของคุณธรรมนัสพรหมเผ่านั่นแหละค่ะ จากปัญหาที่ยังไม่จบไม่สิ้นภายในพรรคพลังประชารัฐนะคะล่าสุดก็มีปฏิกิริยาจากพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกในฐานะหัวหน้าพรรคนะคะก็ออกมาให้สัมภาษณ์เมื่อการประชุมครม.ที่ผ่านมานะคะทั้งเรื่องแรงต่อต้านที่มีกับคุณพีรพันธ์ทั้งเรื่องของการทำโพลของพรรคนะคะโดยพลเอกประวิตรเนี่ยบอกว่าไม่มีอะไรผมก็ตอบไปแล้วผมจัดการได้หมดแล้วในพรรคผมต้องทำให้ได้ไม่เช่นนั้นผมจะเป็นหัวหน้าพรรคไปทำไมต้องติดตามกันต่อไปนะคะว่าที่สุดแล้วเนี่ยทางออกแล้วก็บทสรุปความขัดแย้งความวุ่นวายแรงกระเพื่อมต่างๆภายในพรรคพลังประชารัฐเนี่ยจะจบลงอย่างไรหรือนะคะจะมีการรื้อปรับโครงสร้างพรรคชนิดที่เรียกว่ายกชุดใหม่ตามมาในเร็วๆนี้หรือไม่ค่ะ